โอ้ไม่นะจอชเกมที่ฉันไม่ได้เล่นมานาน ตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้ว Super Closet Siege Defense เอ๊ะ เกมที่ผมรู้จักมันไม่ใช่ชื่อนี้ไม่ใช่อ่ะ จริงๆแล้วมันต้องเป็น Skibidi Toilet Siege Defense หรือเปล่า คืองี้นะครับมีน้องๆเด็กหน่อย Oh my god เด็กน้อย มาคอมเมนต์นะครับว่าเกมอัปเดตเรียบร้อย ซึ่งเขาเพิ่ม Titan Speaker Man แบบอัปเกรดมา วิธีการที่จะได้มานั้นง่ายมาก คือคุณจะต้องมี game pass Titan Speaker Man แบบธรรมดาก่อน ซึ่งพี่นั้นมีอยู่แล้ว โอ้แม่เจ้าทำไมพวกนี้ผมถึงไม่เคยเล่นวันเนี่ย Supreme TV Guy 10 point และตัวนี้นะครับที่น้องเขาบอกเว้ย Enchant Supreme Speaker Guy 1,400 point ต้องใช้ game pass ด้วย ถ้าเกิดเรานั้นลากลงมาด้านล่างนะครับ มันยังมีตัวลับอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกอร์ดอนฟรีแมนเว้ย แล้วมี Subspace Titan ราคา 1 ล้าน point มีหุ่นยนต์คาเมราด้วยโหของใหม่เพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับ และเรานั้นสามารถเติมซื้อ point ได้แล้ว เมื่อก่อนเราไม่สามารถเติมซื้อ point ได้เว้ย ขอลองซื้อดูก่อนเลย ผมอยากจะลองเล่นเป็นตัวนี้ดู คุณผู้ชม unlock เรียบร้อย ว้าวเฮ้ยเย้เฮ้ยของมีเยอะมากเลยอะดูดิ แถมเพิ่มโหมดใหม่ What ลองเล่นดูไม่ใช่นะครับ maybe not today ผมจะลองแบบ Nightmare ดูนะ เฮ้ย กูสะดุ้งหมดปะโถเอ้ย เจอ gunshot กูมันไง ยิงได้ด้วยคุณผู้ชม ตัวนี้มีปืนยิงได้ด้วยนะครับ เอาว่ะ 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 ของเล่นมีเยอะคุณผู้ชม Rocket Fire เฮ้ย ตัวนี้ยิงจรวดได้ด้วยเว้ย ยิงจรวดใส่ เฮ้ยทำไมมันแลดูกระโปกวะ โอ้โห นี่ rocket นะเนี่ย โคตรกระจอก rocket อีกทีนึง บ้าเอ้ย ตัวนี้มันบินได้ไหมอะ E F F นี่น่าจะเป็นเกราะคุณผู้ชม มีเกราะป้องกันนะครับ ปืน anti parasite <laughs> ล่วงเลย พลังมันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่วะ มันสามารถกด F ได้อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ กด F ก็คือเหมือนกับสร้างเกราะป้องกันส่วนตัวขึ้นมาเว้ย ส่วนของพวกนี้ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยที่จะ OP เท่าไหร่ โอเคล่ะ มันอาจจะเป็นหน่วย support ได้แล้วตอนนี้กูมันจะตาย เจอปืน stun กู ได้เดี๋ยวมึงเจอตัวโกงกูจะซื้อตัวโกงนะ นี่ไงล่ะ unlock แม่งเลย ตัวใหญ่ยักษ์มาก เอาล่ะคุณผู้ชมผมขออนุญาตนะครับเปลี่ยนโหมดไปเล่นโหมดยากเว้ยเพราะว่าผมนั้นจะได้เห็นทุกท่วงท่าทุกลีลาของเจ้าหมอนี่ แก มานี่เดี๋ยวนี้กูต่อยหมดเลยนะต่อยหมดไม่สนลูกใครเป็นไงล่ะฮะเลือดกูหายไป300ท่า F จะได้เห็นทุกท่วงท่าทุกกระบวนท่าทุกลีลาแค่ท่าแรกก็กากแล้วเดี๋ยวเจอท่า shift กู shift อู้ โอเคโอเคท่า shift นี่ใช้ได้อยู่ท่า shift เฮ้ยมันล็อกเป้าด้วยนี่หว่า โอเคโอเคโอเคท่า shift เฮ้อเป็นไงล่ะฮะเจอกูบินหนีเฮ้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 นิบกู double jump ได้ด้วยนะเว้ยนิบ ไม่มีสิทธิ์เอาตัวรอดเนี่ยผมคิดว่าไอตัวอัปเกรด Titan Speakerman โหดกว่าอ้าวหยุดยิงนะ เรายิ่งเปราะบางอยู่หยุดเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะลองท่า G บางทีท่า G อาจจะเปลี่ยนเกมก็ได้ G โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเค โอเคกูขอถอนคำพูด ผมขอถอนคำพูดนะครับไม่แน่ตัวนี้อาจจะโหดกว่าก็ได้คือไม่ใช่อะไรไงตัวอัปเกรดนะครับ Titan Speakerman เว้ยมันมีท่าแบบดูดมาไว้ที่มือแล้วก็ยิงปั๊มหัวหาย ผมเลยชอบท่านั้นมากกว่านะครับมันเคลียร์ศัตรูได้เร็วมากแต่มึงเจอท่า G ตัวนี้ เป็นยังไงล่ะฮะ ยิงมั่วอะไรยิงมั่วเฮ้ยบางทีตัวนี้อาจจะแบบโหดโคตรๆแล้วก็ได้ เราขอโทษที่ลบหลู่นายนะเพื่อนแต่ท่า shift มึงกากชิบหายเลยท่า G เย้ ยิงมั่วๆเลยโคตรขี้โกงเลย <laughs> ยิงมั่วๆเลย หยุดเดี๋ยวนี้แกไม่มีสิทธิ์เอาตัวรอดไอ้หน้าโง่เอาล่ะผมคิดว่าได้เวลาแล้วคุณผู้ชมได้เวลา summon เพื่อนเราออกมา TV Man ในราคา16 บาทเอ้ยเดี๋ยวสิ นี่คือ TV Man อ่ะนี่คือรูปภาพ TV Man โอเคช่างมันขอร้องนะพวกมึงจริงๆพวกมึงควรที่จะฮิวกูนะฮิวกูหน่อยมีตัวไหนอีกเนี่ย แกเหรอเจ้าตัวเล็ก ฮะ มาคุณผู้ชมคราวนี้กูบินรอเลยบินรอแล้วกด G โอ้โหพระเจ้าโคตรเท่ โอ้ยิงมั่วเลยยิงมั่วเลยโดนใครบ้างไม่รู้ เจ้าตัวใหญ่แกต้องการอะไรเจ้าแมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาเจอกูต่อยไงล่ะเจอกูต่อยต่อยไม่โดนแล้วกูจะตายนะเนี่ยกูจะตายให้กูพูดจริงเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วสวยสวยสวยเลือดเต็มแล้วเลือดเต็มแล้วแบบนี้มึงเจอกู ตัวใหญ่หรือมึงตัวใหญ่ เจอลูกกระสุนสีแดงเป็นไง สีแดงแรงฤทธิ์โอ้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 แกต้องการอะไร ยิงปืนคู่ เฮ้ย นี่ไงลูกน้องเรา TV Man คุณผู้ชม เปิดช่อง 9 นะครับ Modern Nine การ์ตูน ให้กับ Skibidi ทุกตัวได้ดูนะ ถึงกับยืนค้างแล้วก็นิ่งไปเลย เอาจริงนะผมอยากเห็นความสามารถของเจ้าหมอนี่ เฮ้ย นี่ไงมา stun มา stun stun ก็แปลกแล้วดูดิ โอ้ยตัวน้อยๆพวกนี้มันมาเต็มไปหมดเลย สงสัยต้องใช้ท่าหากินอีกแล้ว Fast clone มึงโคลนเหรอวะมึงโคลนเหรอโคลนอะไรล่ะโคลนอะไร โอ้โห ได้เงินมาเพียบเลย จริงๆทุกครั้งนะครับ ที่มันเริ่มต้น wave ใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้คุณกด G ล้าง map ไปก่อนสักรอบหนึ่ง แล้วทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมอะไรนะ ใจแอนเหรอวะ ใจแอนเหรอ แป๊บนึงเราต้อง summon ลูกน้องลูกกระจอกมานะครับ ตัวนี้มาด้วย เฮ้ย นี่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 เรา summon Spider Camera มาด้วยคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมสัมผัสได้ถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ โอ้ แกนี่เอง ศักดิ์สิทธิ์เหรอวะ โอ้ ศักดิ์สิทธิ์จริงด้วย ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้มึงต้องรับไปคนเดียวเลย wave ที่ 12 นะครับผมมีเงิน 73 บาทแล้วเนี่ย ผมสามารถเอาตัวเถื่อนๆก็ผมเป็นเพื่อนผมได้อีกตัวหนึ่งเลย Supreme Camera Guy มึงต้องออกมาแล้วเพื่อน ตัวใหญ่เท่ากัน แถมเรานั้นเป็น buddy กันด้วย my friend ไงเป็น my friend ในมึงโชว์ท่าสุดจ้าบหน่อยดิ ไม่นะครับ เจ้าหมอนี่แม่งจะวิ่งไปกอดอย่างเดียวเลย โห sad เลย เอาจริงๆถ้าเกิดผมเนี่ยเป็นฝ่าย Toilet แล้วผมต้องมาเจอ 2 ตัวเนี่ย เอาจริงผมแม่งก็ sad เหมือนกันนะ คือแบบฉันทำอะไรไม่ได้เลย โอ้พระเจ้าโดนลุมแล้วไม่ไหวแล้วกดตัว G แล้ว นี่ไงมาแล้ว เฮ้ยผมอยาก1-1ว่ะ กูอยาก1-1ว่ะ มึงมา1-1กับกูดีกว่า1-1 1-1เลย โอ๊ย อ้า หมัดมวยอย่างเดียว เลือดกูเต็มเลยหนุ่มน้อย มา1-1กับกู กูไม่ไหวแล้วกดชักโครกเลยดีกว่า ลาก่อน เอ้าทำไมจู่ๆเป็นตอนมืดเนี่ย ไม่นะเป็นตอนมืดแล้วอย่างนั้นเหรอ ตอนมืดกูไม่แคร์หรอก บอสอะมึงเจอกูเซตเดียวเท่านั้นแหละ นอนเลย <laughs> คุณผู้ชม คือมันโกงมากเลยนะ เหมือนที่ผมบอกนะครับ เคล็ดลับการเอาชนะครับผมใน map นี้ง่ายมากๆ คุณซื้อตัวนี้มาใช่ไหมครับ แล้วคุณนั้นกด G ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น wave แค่นี้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ เพราะว่าไอ้ลูกกระสุนนี่มันติดตามติดชีวิตคนเราเว้ย เรียกได้ว่า Toilet นี่ sad เลยนะเนี่ยมึง sad แล้วมึง sad แล้วมึงทำอะไรไม่ได้ละ โอ้ตัวใหญ่ดูหน้าเกรงขามจังเลย หน้าเกรงขามแบบนี้ต้องโดนกดลงส้วม ผมเกลียด map ตอนมืดว่ะ มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แสงเดียวที่ผมเห็นคือ แสงของทีวีช่องโมเดิร์นไนน์การ์ตูน และนอกนั้นกูมองไม่เห็นอะไรเลย ผมต้องแม่งกด G เอาสุ่มๆว้าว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  ตัวใหญ่ มันโจรเหรอมึง เรียบร้อยนอนคุกไปซะ ติดซังเต นี่เป็น wave ที่ 24 น่าจะเป็น wave สุดท้ายแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมโหนั่นไง อัปเกรดบอสแบบ G-Man โอ้ ผมมองเห็นไม่ชัดว่ะมึงต้องการอะไรจากกูฮะ เดี๋ยวกูกดตัว G ใส่มึงนะเว้ยอุ้ยแม่งเยอะมากเยอะมากจริงคุณผู้ชมเกมกูแหลกเลย เอาล่ะได้เวลาเป็นพระเอกแล้ว ได้เวลาฮีโร่ย่า เกมนี้เล่นง่ายๆแค่กดตัว G อย่างเดียวโอ้ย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 เดี๋ยวพระเอก โดนขัดจังหวะโว้ย พลังมึงไปไหนเนี่ย เกมแหลกเอาตายหมดแล้ว เรียบร้อยเงียบเลย
Good night, girl.
ฮะ What เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ กูชนะหรือว่ายังไง มันเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะคุณผู้ชมผมถือว่าผมชนะแล้วนะครับเพราะว่าผมได้เงินมาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย เพราะเกมนี้เวลามันตันที่25 wave ใช่ไหมใช่มันตันที่25 wave ขอตัวจบกันไปเลยละกันถามว่าน่าลงทุนในการซื้อมาเล่นไหม น่าลงทุนมากนะครับ <laughs> โคตรขี้โกง